สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสร้างเกมนะครับด้วยโปรแกรม Scratch นะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำการควบคุมผู้เล่นกรณีที่มีผู้เล่น สอง คนอยู่ในเกมนะครับ มีวิธีการควบคุมอย่างไรนะครับ เรามาลุยกันในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับอาจจะมาจัดการที่ Stage ก่อนนะครับ เดี๋ยวนำฉากเข้ามานะครับ ในที่นี้ใช้ Blue Sky นะครับ เป็นฉากคลาสสิกที่สุดนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับ กลับมาที่ตัวละครนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยนะครับ ก็คือนะครับสมมติว่ากรณีที่ควบคุมนะครับ มีการรับสิ่งของที่หล่นมาจากด้านบนนะครับก็จะมาที่ Choose Sprite นะครับ สมมติว่าเรามีโบนะครับมีถ้วยที่จะมารับของนะครับ ในที่นี้ก็จะมีถ้วยอยู่ สอง ใบนะครับสำหรับผู้เล่นคนที่ หนึ่ง และคนที่สองนะครับ เราก็โคลนนิ่งมาเลยนะครับโดยการคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ duplicate นะครับ จากนั้นโบสองเนี่ยสำหรับผู้เล่นที่สองเนี่ยนะครับเราก็ไปที่ costume นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนสีสักหน่อยนะครับทำการ ungroup ก่อนนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนสีนะครับให้เป็นคนละสีนะครับตรงนี้อาจจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือสีฟ้า สีตัวนี้ก็นะครับ ungroup เหมือนกันนะครับ ungroup ก่อน แล้วก็นะครับเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันแต่ให้เข้มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเราลองปรับดูนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้นะครับอ่าโบนะครับสำหรับรับสิ่งของเช่นรับผลไม้นะครับ หรือรับอย่างอื่นนะครับ ที่เราทำเป็นเกมรับสิ่งของจากด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับวิธีการกำหนดค่านะครับ เราก็มาที่โค้ดนะครับมาที่ตัวที่หนึ่งก่อนก็ได้นะครับ สีน้ำตาลเนี่ยนะครับ เราก็มาที่นะครับอีเวนต์นะครับ เมื่อมีเหตุการณ์นะครับ ลากธงเขียวออกมาเมื่อมีเหตุการณ์เริ่มต้นของเกมนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ Control แล้วก็ Forever นะครับ เป็นการตรวจสอบค่านะครับ ให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ จากนั้นก็ลาก if มานะครับมาเช็คว่ามีการเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ มาที่ Sensing ครับ แล้วก็มาที่ Key Space ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ กรณีที่นะครับคนที่หนึ่งนะครับสมมติว่าเราให้ควบคุมด้วยแป้นพิมพ์นะครับ keyboard ลูกศร arrow key ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น left arrow นี่นะครับ ถ้ามาทางซ้ายนะครับ มาที่ motion การเคลื่อนที่นะครับ เราก็ให้ change ค่า x นะครับ เพราะว่าเคลื่อนที่ซ้ายขวานี่เราสนใจแค่ค่า x ค่า y ขึ้นลงไม่สนนะครับ change ค่า x นะครับก็คือให้เป็นค่าติดลบนะครับ มันจะได้เคลื่อนที่มาทางซ้ายนะครับ ติดลบอย่างเงี้ยนะครับถ้าตัวเลขน้อยก็เคลื่อนช้า ตัวเลขมากก็เคลื่อนเร็วนะครับ ตรงเนี้ยนะครับถ้าเรารันทดสอบนะครับ ใช้ลูกศรนะครับ มันก็ขยับละแค่นี้เองนะครับ ถ้าต้องการให้ไปทางขวาก็คลิกขวาที่ if นะครับ แล้วก็ duplicate คำสั่งมาเลยนะครับ แล้วก็ต่อบล็อกเข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น right arrow นะแล้วก็ค่า x ตรงนี้ก็ให้เป็นค่าเป็นบวกนะครับ ก็คือเอาค่าลบออกนะครับ ทดสอบรันดูนะครับ แล้วลูกศรซ้ายขวาแค่นี้นะครับ นี่คือผู้เล่นคนที่ หนึ่ง ควบคุมนะครับ ก็ควบคุมได้แหละนะครับ ทีนี้คนที่สองนะครับทำไงนะครับ ก็ลากนะครับบล็อกคำสั่งทั้งหมดนี้นะครับ มาที่ start ธงเขียวลากมาใส่นะครับ ผู้เล่นคนที่ สอง แล้วปล่อยนะครับ จากนั้นคลิกไปที่ผู้เล่นคนที่สองนะครับแล้วก็จะเห็นตัวนี้เลยนะครับ แค่มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับคนที่ สอง อาจจะให้กดปุ่ม A นี่ครับมาทางซ้ายนะครับ ถ้ากดแป้นพิมพ์ A นะครับให้เคลื่อนที่มาทางซ้าย ถ้ากดปุ่ม D นะครับ D A กับ D นะครับ ถ้ากด D ให้มาทางขวานะครับ ทีนี้เราลองรันทดสอบดูนะครับ A กับ D นะครับ D A นะครับ ตรงนี้คือ D กับ A นะครับ ตัวนี้คือลูกศรซ้ายขวาแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถควบคุมได้แล้วนะครับ ผู้เล่นทั้งสองคนนะครับ อันนี้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นการเคลื่อนที่แค่ซ้ายขวานะครับ ทีนี้นะครับ กรณีที่ผู้เล่นนะครับ เป็นลักษณะเป็น player นะครับ ที่สามารถเดินไปมาได้นะเราจะควบคุมยังไง โอเคนะครับ ขอลบนะครับถ้วยสองใบนี้ออกเลยนะครับ โอเคนะครับ สาธิตนะครับ player ตัวที่ หนึ่ง ก็คือแมวเหมียวนะครับแมวเหมียวให้เดินไปเดินมานะครับ สามารถที่จะไปเก็บสิ่งของหรือว่ารับสิ่งของอะไรก็ได้นะครับ แต่เป็นลักษณะ player ที่มีลักษณะเป็นแอนิเมชันนะครับโอเคนะครับ มาที่นะครับอีเวนต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็นะครับลากธงเขียวออกมานะครับ เริ่มนะครับเมื่อเริ่มต้นนะครับ จากนั้นนะครับ ในตัวแมวเหมียวเนี่ยนะครับตัว cat เนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ costume นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีอยู่ สอง ภาพนะครับ ก็คือเป็นภาพ A กับภาพ B นะครับ costume หนึ่ง costume สอง นะครับ ถ้านะครับมันจะเดินได้มันจะต้องมีอย่างน้อย สอง ภาพนะครับ เป็นภาพก้าวขาเดินแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเขียนโค้ดทำไงให้มันมีแอนิเมชันการเดินนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ มาที่นะครับ พอเริ่มต้นนะครับพอเริ่มต้น เราก็มาที่ look นะครับให้มันอยู่ท่าไหนก่อนนะครับ ก็ switch costume นะครับ switch costume ภาพที่ หนึ่ง อยู่ท่านี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ control นะครับ มาที่ forever นะครับ แล้วก็ลาก if ออกมาเหมือนเดิมนะครับ ลาก if ออกมาเหมือนเดิม ทีนี้นะครับ เราก็จะมาเช็คการกดคีย์เหมือนกันนะครับกรณีที่นะครับกดคีย์ลูกศรนะครับควบคุมเจ้าแมวเหมียวเนี่ยเราก็มาที่ sensing นะครับมาที่ sensing แล้วก็นะครับมาที่นะครับ key space ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น left arrow right arrow เหมือนกันนะครับ อ่ะสมมติว่ามาทางซ้ายก่อนนะครับก็คือ left arrow นะครับ มาทางซ้ายเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับแมวเหมียวของเรามันหันหน้าไปทางขวานะครับ ถ้ากด keyboard นะครับมาทางซ้ายมันก็จะต้องหันหน้ามาทางซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการนะครับให้คลิกมาที่ direction นะครับ เวลามันหันซ้ายหันขวานะครับให้เรามาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ left right ตรงนี้ ถ้าเราไม่คลิกตรงนี้นะครับมันจะเป็นตีหัวตีลังกากลับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้คลิกเป็น mirror นะครับคลิกลงไปนะครับให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เวลาหันซ้ายหันขวานะครับมันถึงจะไม่ตีลังกานั่นเองนะครับคลิกที่ว่างนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาที่ motion นะครับถ้าคลิกลูกศรซ้ายนะครับจากนั้นก็มาที่ point in direction นะครับให้มันหันหน้านะครับ ไปทางซ้ายก็คือมันก็จะเป็นลบเก้าสิบนะครับ พิมพ์ลบเก้าสิบลงไปนะครับมันก็จะเป็นโชว์ลูกศรมาทางนี้นะครับหันไปทางซ้ายนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะให้แมวนะครับ ทำการเดินทีละก้าวนะครับทำยังไงนะครับ มาที่นะครับคำสั่ง look นะครับ แล้วก็ switch costume to นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ switch costume to นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับให้มันเคลื่อนที่ไปก็คือมาที่ motion นะครับ แล้วก็ change x นะครับ อ่ะ change x ในที่นี้นะครับเวลามันมาทางซ้ายนะครับค่า x ก็ต้องติดลบนะครับก็ ใส่เป็นลบสิบนะครับ ทีนี้นะครับเราจะสลับท่ามันนะครับมันมีสองภาพนะครับก็ให้ใช้ control นะครับแล้วก็ wait นะครับรอนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับรอ ทีนี้นะครับผมจะให้รอสัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีนะครับ รอสัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที เสร็จแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นภาพที่สองนะครับก็มาที่ look นะฮะ มาที่ switch costume นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็เปลี่ยน costume เป็นภาพที่สองนะครับ พอมันไปภาพที่สองก็ให้มันขยับไปอีกนะครับก็ motion นะครับ change x นะครับใส่เข้าไปตรงนี้ by นะครับไปทีละสิบนะครับแล้วแต่เราจะให้เดินช้าเดินเร็วนะครับตัวนี้ ผมใส่ทีละลบสิบไปแล้วกันนะครับ จากนั้นก็ wait อีกนะครับ มาที่ control นะครับ แล้วก็ wait นะฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เวลาเท่ากันครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีนะครับ นี่คือการกดแป้นพิมพ์ left นะครับ ไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ รันทดสอบดูนะครับ กดลูกศรมาทางซ้ายครับ เห็นไหมครับ อ่า มันก็จะอยากให้มันวิ่งนั่นแหละครับ ไม่ใช่ให้มันเดินนะครับ เพราะว่ามันจะได้รับของทัน หรือว่าทำให้เกมนั้นน่าสนุกนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อมาทางซ้ายได้ทางขวาก็สบายเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากเลย คลิกขวาที่ if ครับ duplicate ครับ แล้วก็เอา if มาต่อตรงนี้นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ คลิกลงไป แล้วก็มาเปลี่ยนจาก left นะครับ เป็น right arrow นะเปลี่ยนไปทางขวา ทีนี้พอมาทางขวาก็ต้องให้มันหันหน้ามาทางขวานะครับ เพราะฉะนั้น point direction ตรงนี้ก็เป็น เก้าสิบ ธรรมดานะครับ ไม่มีติดลบนะครับ change x ก็เหมือนกันนะครับมาทางขวาก็เอาลบออกนะครับ ให้เป็น สิบ ธรรมดา แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ภาพที่สองนะครับ สลับภาพที่สองก็ให้เป็นไม่มีค่าติดลบแบบนี้นะครับ ถ้ากดมาทางขวานะครับอ่ะรันดูครับ ลูกศรมาทางขวาวิ่งมาทางขวานะครับ วิ่งมาทางซ้ายเห็นไหมครับ วิ่งซ้ายวิ่งขวาได้แล้วนะครับ อันนี้คือกรณี player ที่หนึ่งนะครับ ถ้ามีการกระโดดด้วยก็ไม่ยากนะครับ ถ้าอยากให้กระโดดด้วยก็เอา if มาอีกนะครับ ตัวหนึ่งนะครับใส่ if เข้าไปตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่นะครับ sensing เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอา key space มาใส่ทีนี้นะครับถ้าผู้เล่นควบคุมลูกศรซ้ายขวา เวลากระโดดก็ให้ใช้ลูกศรขึ้นด้านบนก็คือ up arrow อ่า up arrow การกระโดดนะครับ ง่ายๆเลยก็มาใช้เทคนิค motion ตรงนี้นะครับ มาที่การเคลื่อนที่แบบ motion แล้วก็นะครับมาที่ glide นะครับลาก glide ตรงนี้มาใส่ครับเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ ทีนี้เวลาที่จะใช้ในการกระโดดนะครับผมจะใช้แค่ไม่เอาไม่เอานานนะครับ เอาสัก ศูนย์จุดสาม วินาทีก็พอนะครับ จากนั้นนะครับเวลากระโดดไปเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนเฉพาะค่า y นะครับ ค่า x ก็ให้อยู่ที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การกำหนดค่า x ค่า y อยู่ที่เดิมนะครับ ก็เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับ ตอนนี้เราอยู่อยู่ที่ motion นะครับ เลื่อนลงมา เนี่ยเราก็ลาก x position นะครับ มาใส่ในตำแหน่ง x แบบนี้นะครับ ส่วนค่า y นะครับ เราก็ลาก y position มาใส่นะครับ แต่ทีนี้เราจะต้องให้มันกระโดดขึ้นไปนะครับ ก็คือณตำแหน่ง y ที่อยู่บวกด้วยค่าที่เราต้องการให้กระโดดนะครับ เพราะฉะนั้นการบวกก็จะต้องมาที่ operator นะครับ มาที่ operator ก่อน แล้วก็ไปลากบล็อก operator บวกใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เอา y position ไปใส่ตรงนี้นะครับอ่าโอเค ออกมาก่อนอ่าแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ตำแหน่ง y ที่อยู่ในขณะนั้นนะครับแล้วให้กระโดดขึ้นไปสูงเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับต้องการใส่ตัวเลขเท่าไหร่นะครับทีนี้ผมจะลองใส่สักหกสิบนะครับ จากจุดที่ยืนนะครับกระโดดขึ้นไปหกสิบนะครับ ทีนี้นะครับพอกระโดดขึ้นไปแล้วเราก็ต้องให้มันกระโดดกลับลงมานะครับก็ copy นะครับ คำสั่งนี้เลย glide นะครับคลิกขวา duplicate นะครับแล้วก็ ต่อบล็อกแบบนี้นะครับ กระโดดขึ้นไป ศูนย์จุดสาม วินาทีลงมาก็ ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับแต่นะครับขาลงเนี่ยนะครับเราก็จะให้มันเป็นลบนะฮะอ่ากระโดดขึ้นไปเป็นบวก พอลดลงก็ให้เป็นลบอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารันทดสอบดู วิ่งซ้ายขวานะครับจากนั้นผมจะกดลูกศรดูนะครับกระโดดเห็นไหมครับอ่ากระโดดนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ ขึ้นเร็วลงเร็วหรือขึ้นช้าลงช้าขึ้นอยู่กับเลขตรงนี้นะครับอ่าถ้าตัวเลขเยอะก็กระโดดขึ้นช้าแล้วก็ลงช้าอย่างนี้นะครับ ส่วนให้กระโดดสูงกระโดดต่ำขึ้นกับตัวเลขตัวนี้นะครับถ้าตัวเลขเยอะก็กระโดดขึ้นสูงนะครับตัวเลขน้อยก็กระโดดต่ำนะครับโอเคนะครับทีนี้ นี่คือ player ที่หนึ่งอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้ถ้าเกิดมี player สองตัวล่ะนะครับจะควบคุมยังไงอ่าเราก็ต้องไปเอา player ตัวที่สองเข้ามานะครับอ่าสมมติว่าผมไป choose sprite นะครับ ไปหา player ตัวที่สองก่อนนะครับเอาตัวไหนดี อ่ะสนใจเจ้ากิกก้านี่แหละมันมีมีลักษณะท่าวิ่งอยู่นะครับอ่ะ มาที่กิกก้านะครับ จากนั้นเข้ามาในเนี้ยนะครับกิกก้ามันก็จะมีอยู่ อ่ะมีอยู่สามนะครับ มีอยู่สามภาพนะครับในที่นี้ผมสนใจแค่สองภาพก็พอนะครับมันก็เหมือนเจ้าแมวนี่แหละนะครับ สองภาพมันก็มีภาพแอนิเมชันการเดินการวิ่งได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมขอลบออกภาพสุดท้ายนะครับอ่าขอแค่สองภาพนะขอแค่สองภาพพอ ทีนี้นะครับเมื่อได้กิกก้ามาสองภาพแบบนี้แล้วนะครับอ่ะแล้วก็มาที่โค้ดมันเหมือนกันนะครับ ทีนี้วิธีการโค้ดง่ายที่สุดของกิก้านะครับก็คือนะครับอ่ะ คลิกมาที่เจ้า Scratch แมวเหมียวเราก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมาคลิกที่เวนไอเวนธงเขียวคลิกนี่นะครับกดเมาส์แช่ไว้เลยนะครับเป็นรูปมือ นะครับแล้วก็ลากโค้ดนะครับมาวางใส่เจ้าตัวกิก้านะครับ แล้วปล่อยเมาส์ครับ อ่าเรียบร้อยครับคลิกมาที่เจ้าตัวกิก้านะครับมันก็จะได้โค้ดเดียวกันแล้วกับเจ้าแมว Scratch เมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นนะครับเมื่อเปิดขึ้นมานะครับให้มันเป็นกิก้า walk หนึ่งอ่าเปลี่ยนจาก costume ของแมวเนี่ยเป็นกิก้า walk หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเปลี่ยนเป็นกิก้า walk หนึ่ง ตัว costume สองก็เป็นกิก้า walk สองนะครับอันอื่นก็เหมือนกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเรื่อง keyboard อีกนิดนึงนะครับ ทีนี้ภาพตัวนี้ก็จะเป็นกิก้า walk หนึ่งนะครับ costume สองก็จะเป็นกิก้า walk สอง โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มากำหนดค่านะครับว่านะครับในเมื่อ player หนึ่งเนี่ยใช้ลูกศร left ก็คือซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้น player สองนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น A นะครับเปลี่ยนเป็น A คือไปทางซ้ายนะครับ ถ้ากดแป้นพิมพ์ A นะครับ แต่ถ้านะครับ right arrow ตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็น D นะครับ A กับ D นะครับ D ก็จะไปทางขวานะครับ กรณีที่เราจะคุมเจ้าตัวกิก้านะครับ กระโดดนะครับ กระโดดของตัวกิก้าเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ตัว W นะครับตัว W อ่าสำหรับผู้เล่นคนที่สองนะครับ จะต้องใช้ A W D นะครับในการควบคุมเจ้ากิก้านะครับอ่าโอเคนะครับกิก้าตัวนี้ใหญ่ไปนิดนึงผมขอลดขนาดลงมาให้สูสีกับเจ้าแคทก่อนนะเอาสักแปดสิบอ่าโอเคนะครับ จะได้ดูสูสีกันหน่อยนะครับ ความความสูงของตัวละครนะครับ โอเคนะครับ เมื่อนะครับโค้ดแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามารันทดสอบนะครับ กรณีที่เป็นลูกศรซ้ายขวากระโดดนะครับอ่าตอนนี้แต่กรณีเป็นของกิก้าอ้าวกิก้าลืมนะครับกิก้าก็จะต้องนะครับคลิกมาที่ direction ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เป็น left right เหมือนกันนะครับ ไม่งั้นก็กลับหัวโอเคนะครับ เอาใหม่ครับอ่าแมวเหมียวนะครับกิก้าเห็นไหมครับอ่ากิก้าวิ่งได้แล้วนะครับกิก้ากระโดดเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับอ่ากิก้าก็กระโดดนะครับ นอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับภารกิจนะครับ ว่าเราต้องการให้สองตัวนี้นะครับ ไปทำภารกิจอะไรนะครับ ไปชนอะไรไปเก็บอะไรนะครับ ส่วนเรื่องของการล็อกอินนะครับ การทำสกอร์นะครับ ก็ทำไปคลิปสอนเป็นตัวอย่างให้แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมครับอ่านี่คือตัวอย่างนะครับ การควบคุมผู้เล่นนะครับสองคนนะครับอ่าสองตัวละครนะครับ สามารถที่จะกระโดดได้วิ่งได้นะครับอ่าไปทำภารกิจได้นะครับ นอกนั้นก็ไปทำด่านทำสกอร์นะครับ ตามคลิปสอนที่เคยสอนไว้แล้วนะครับ ยังไงก็ไปลองฝึกทำกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ